เมื่อคืนนี่ฝนตกได้น้ำหลายหลายเต็มสาเลย บ่มีปลามาปล่อย มีแต่ลูกออดกับลูกอึ่ง <laughs> ผู้พากย์กับแม่อึ่ง ลูกชายอยากได้ไรนาสวนผสมเฮ็ดรอเธอ เพีย คุณแม่ขาลงทุน ลงทุนและลงแรง บ่อนี่เลี้ยงปลาไหล 2 กิโล หญ้าฮกฮกก็ขึ้นบ่ได้ดอกพี่น้อง คือสิได้กินปีหน้าพุ้นล่ะ คือสิโตท่อแขน วันที่ 16 นั่นก็ไปซื้ออันบักฮุ่งมา 20 ต้น 200 เงินพุ้นละพุ้น โอ้ สิเฮ็ดคักๆ ว่าซั่น มันบ่คักคือความคิดแล้ว มันเมื่อยเนาะ ผู้นายตื่นสายก็ยังบ่ตื่นเพีย สิปลูกเฮ็ดรีสอร์ท สิปลูกไว้หลายๆ เอาไว้พันเฮ็ดรีสอร์ท เพียต้นนั้น หมากต้อง หมากต้อง หมากต้องปุยฝ้าย กำลังงาม อันนี้ก็อิหยังวะ จำปาแดง อันนี้ผักออมแซบ แต่มันเป็นดอก พุ้นล่ะ พายุมารอบก่อน เอาเถียงนาไปเบิด บัดนี้สิรื้อใหม่ สิเฮ็ดอันปลูกอันบักบวบ ไร่นาสวนผสม ทำให้ครบทุกอย่าง กินทุกอย่างที่ปลูก ปลูกทุกอย่างที่ได้กิน ว่านะ <laughs> พี่น้อง เฮ็ดก็เฮ็ดผู้เดียว ผัวก็บ่มาเฮ็ดซอย จบพี่น้อง